สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้หญิงมอจะพาเพื่อนๆมาชมพิธีกรรมการรดน้ำเจ็ดบ่อเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าตัวนะคะ ซึ่งหญิงมอได้ไปทำการขุดบ่อน้ำที่ท่าน้ำเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีที่จะมาทำพิธีรดน้ำเจ็ดบ่อจากพ่ออาจารย์ตามความเชื่อของคนภาคเหนือนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำส้มป่อยจำนวนเจ็ดฝัก และในแต่ละฝักนั้นจะต้องมีเจ็ดข้อนะคะ หมายถึงว่าแต่ละฝักนั้นจะต้องมีเจ็ดเม็ดเรียงกันค่ะ เราจะนำส้มป่อยเจ็ดฝักนี้ไปแช่ในน้ำเจ็ดบ่อที่เราเตรียมมาค่ะ สีของเปลือกส้มป่อยอาจจะทำให้น้ำเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราเตรียมน้ำเจ็ดบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเตรียมขันบูชาครูบาอาจารย์ค่ะ และนี่ก็คือขันที่เราจะบูชาครูบาอาจารย์ในการทำพิธีครั้งนี้นะคะสำหรับค่าขันครูจำนวน สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะสำหรับกระทงที่จะใช้ในการทำพิธีจะใช้อยู่สี่กระทงค่ะคำว่ากระทงนี้ทางภาคเหนือเรียกว่าสตวงค่ะ ผู้ที่จะมาทำพิธีส่งเคราะห์ให้เราจะต้องเป็นพ่อหนานเท่านั้นนะคะ ซึ่งพ่อหนานในที่นี้ก็คือคนที่เคยบวชเป็นพระสงฆ์มาแล้วหลายพรรษานั่นเองค่ะ เหตุผลที่เราต้องใช้กระทงทั้งสี่กระทงก็เพื่อแทนสัญลักษณ์ของทิศทั้งสี่ค่ะ คือทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกนะคะ พ่อหนานจะนำกระทงไปวางทั้งสี่ด้าน แล้วให้เรานั่งตรงกลาง โดยนั่งหันหลังไปทางพ่อหนาน แล้วหันหน้าไปทางทิศตะวันตก เพื่อที่พ่อหนานจะได้บริกรรมคาถา ในขณะที่ใช้น้ำมนต์ที่ทำมาจากน้ำเจ็ดบ่อรดด้านหลังของเราไปด้วย ตอนนี้พ่อหนานได้เตรียมสถานที่ไว้ให้เรานั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงกลางที่เป็นเสื่อนั่นแหละค่ะ หญิงมอจะเข้าไปนั่งแล้วนะคะ จะเริ่มพิธีแล้วค่ะ
ท่านเจ้าเสื้อจุตนจุองค์ ผู้ข้าขอโอกาสอาราธนาครูบาอาจารย์ครูเก้าครูป่านครูตายครูยังครูวานครูยา ครูตำรับตำลาครูเวทมนต์คาถาคุณอัคระสังไตสามที่สามตัว คุณพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้าพระแม่ธรณี และเทวบุตรเทวดาลงมาขึ้นขอบขึ้นขันในกาละวันนี้ เดือนนี้ปีนี้ผู้ข้าจักได้มา สังกหะรดน้ำปัดแก่เจ็ดบ่อพร้อมเลยส่งยังฝาประเคราะห์ที่ว่าเคราะห์ตัวศูนย์ได้สังกหะรดน้ำปัดแก่เจ็ดบ่อแล้ว ส่งฝาประเคราะห์เคราะห์ตัวศูนย์แล้วก็ขอให้ฟ้ากันได้ปลอดพ้นเสียยังเคราะห์อุบาท อุปัทวะกังวลโอนทลายหมามีเคราะห์ปีเดือนวันนั่นจุ่มจักมีเตียงแต่ดิเหล พุทโธกะละโวธัมโมกะละโวสังโฆกะละโวนิพพานังนิพพานังนิพพานังปรมังสุขัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สละนังกสามิธัมมังสละนังกสามิสังฆังสละนังกสามิ ตุติยัมปิพุทธังสละนังกสามิตุติยัมปิธัมมังสละนังกสามิตุติยัมปิสังฆังสละนังกสามิตา ติยัมปิพุทธังสละนังกสามิตาติยัมปิธัมมังสละนังกสามิตาติยัมปิสังฆังสละนังกสามิ อัสสะสะปัสสะสานิสสะสะสุวิอติมังสังอังคูแปดตัวนี้ได้พระสูเจ้าแปดคำพีคือว่า สุตันตาลาหุราสุตุสีสมาสุติขะนิกายมัชฌิมนิกายสังยุตตระนิกายอังกุตตระนิกายพุทธกานิกายล้อมกันได้ห้ากัมปีอันจักโลมังคาหาใจเขาออกมาได้สองหมื่นพันขันป่าป่ามาจุปาห้าตัวนี้ได้พระ วินัยเจ้าห้ากัมปีคือว่าปาราชิกันปาจิตติมหาวัคจุลวัคปาริวานล้อมกันได้ห้ากัมปีอันจักลมมังคาหาใจ ออกไปได้สองหมื่นพันสังวีทาภุกายาปาเจ็ดตัวนี้ได้พระอภิธรรมาเจ้าเจ็ดกัมปี คือว่าสังกินี้เป็นตาวิพังกะเป็นหูทัตุกัตถาเป็นดัง ปุกกละปัญญาที่เป็นปากเป็นเล่นกัตถาวัตถุเป็นตัวเนี่ยมะกะเป็นจิตเป็นใจมหาพระฐานรักษาน้ำดินลมไฟไว้บอกหือดับหือวอด ได้แปดหมื่นสี่พันขันกันพระสุทธวินัยพระอภิธรรมาประมัทาเจ้าสารทั้งหลายอันยักบลองหาใจออกก็ พอไปมาได้ค่ะก็เตรียมจักแต่หน้าป้องอยู่บ่ได้คาถาที่การ ลาจะโตวะโจระโตวะมนุสโตวะอมนุสโตวะอกิโตวะอุทกโตวะปิสาจะโตวะขานุกโตวะกันนกโตวะนัคขตโตวะชนะปัทโลคโตวะอสัทธมโตวะอสันทิทิโตวะอสัพปุริสโตวะจนาติอสมิขโกนะกุกุระอหิวิสิสัมปติปิอสัตตละสสุกละมหิสยคละคสาธิหิ นานาพยโตวะนานาโลภโตวะนานาอุปัทวะโตวะอารักขังคันหันโต ปณิธานโตปัฏฐายตถาคตสัทธสะปาระมิโยทัสสะอุปปาระมิโยทัสสะปรมัตถปาระมิโยปัญจมหาปริจเกติโสจริยาปสิมภเวขภวะกติงชาติงอภินิขมานังปทานจริยังโพธิปัลลังเกมละวิสยังสัพพยุตยานะปฏิเวทานวาโลกุตละธัมเมสพเพปิเมพุทธคุณเนอวชิตวเวสาริยติสุปการันตะเลสุติยามราติงปริตังกโลนโตอายสมาอานันทเถโลวิอักกรุญญติตังอุปัฏฐเปตวะโอทิสัตตสหัสสิจักวะเทวตายสนัมปฏิกหันติยัญเจ้าเวสาริยังปุเรโลคามนุสตุสัมเพสิปมันตลาตาเปสิปริตันตัมพระนาสวหาย
ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ หากเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ